วันนี้ทีมข่าวมหาชัยเคเบิลทีวีจะพาคุณผู้ชมไปตามหากากหมูแคบหมูเจียวกันค่ะ ที่เขาว่ากันว่าร้านนี้เจียวกันสดๆใหม่ๆทุกวัน แถมยังไม่อมน้ำมันกันอีกด้วยนะคะ ร้านนี้จะอยู่ที่ไหนนั้นติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
ทีมงานพาชิมวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปตามล่าหากากหมูแคบหมูเจียวกันค่ะ ที่เขาว่ากันว่าเด็ดนัก เจียวบนกระทะใหม่ๆสดๆทุกวัน แถมยังไม่อมน้ำมันอีกด้วย อย่ารอช้าค่ะ เรามารู้จักกับเจ้าของร้านกันดีกว่า ซึ่งเธอคนนี้ต้องบอกว่าตำบลท่าฉลอม ไม่มีใครไม่รู้จักชื่อป้าจู เพราะเมื่อก่อนป้าบอกว่าแกก็เก๋าพอสมควร ใครนักเลงมาป้าก็นักเลงกลับ เห็นตัวเล็กๆแบบนี้ก็เต็มไปด้วยความแข็งแรงกระฉับกระเฉงป้าจูหรือนางจินแซ่เซียวในวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปี ยังไม่เคยเจ็บป่วยรักษาโรคแต่อย่างใด มีเพียงแต่กระดูกหัก เพราะชอบไปเที่ยวที่ต่างๆ พิกัดทางมาร้านป้าจู หากมาจากท่าเรือท่าฉลอม ให้ขับตรงมาบนถนนสุทธิวาฒวิถี เลยโรงพยาบาลท่าฉลอมมาประมาณ ห้าร้อย เมตร ร้านจะอยู่ฝั่งซ้ายมือปากซอยศาลเจ้ากวนอู และถ้ามาจากมหาชัย เลยวัดช่องลมมา ร้านจะอยู่ขวามือ ปากซอยศาลเจ้ากวนอูค่ะป้าจูเล่าว่าแต่ก่อนขายก๋วยเตี๋ยวหล่อสาคูไส้หมู แต่ช่วงหลังมีคนขายเยอะ ป้าเลยหันมาขายอย่างอื่น เลยเลือกที่จะขายกากหมูแคบหมูเจียว เพราะยังไม่ค่อยมีคนขายและถูกชะตากับอาชีพนี้ โดยลงทุนเดินทางไปจังหวัดเชียงใหม่ ไปลองชิมลองค้นหาวิธีทำ จนมาได้สูตรของตัวเองที่ลงตัว แต่พอทีมงานของเราลองถามสูตร ป้าจูก็หัวเราะและเปลี่ยนเรื่องทันที เพราะป้าจูเขาห่วงสูตรมากๆค่ะกว่าจะได้สูตรนี้มา ป้าต้องลองผิดลองถูกอยู่นานพอสมควร
มันรักอะ <laughs> เนาะใจมันรักอะ อืม ไม่รู้ทำไปทำมามันทำได้ไงก็ไม่รู้ก็ทำขึ้นมาเอง คิดค้นขึ้นมาเอง ไปเที่ยวหาประสบการณ์แล้วก็คิดค้นขึ้นมา
ไฮไลท์ร้านนี้อยู่ที่กากหมูเจียวที่ใช้มันหมูหั่นเป็นชิ้น นำไปเจียวในกระทะ โดยใช้เวลาในการเจียวหนึ่งชั่วโมงต่อกระทะ เพราะต้องเจียวให้น้ำมันที่อยู่ในมันหมูออกมาให้หมด เจียวจนเหลืองได้ที่ก็ตักขึ้นมาพักไว้ เพื่อผึ่งให้พออุ่น แล้วตักใส่ถุงขายถุงละ ยี่สิบบาท ถือว่าราคาไม่แพง แถมคุณภาพคับแก้วอีกด้วย เพราะกากหมูของป้าจูจะไม่มีน้ำมันเกาะแต่อย่างใด เรียกได้ว่าแต่ละขั้นตอนนั้นพิถีพิถันใจเย็นสุดๆค่ะส่วนแคบหมูนั้นนำหนังหมูไปหั่นเป็นชิ้นๆ จากนั้นป้าจูจะนำไปทอดในน้ำมัน ให้น้ำมันที่อยู่ในหนังหมูออกมาให้หมดก่อน และจึงนำขึ้นมา พ่อจะขายก็นำหนังหมูที่ไปทอดครั้งแรก มาเจียวให้ฟู ต่อกระทะจะใช้เวลาไม่ถึง ห้า นาที ซึ่งแคบหมูของป้าจูก็ไร้น้ำมันเช่นกัน ขายถุงละ ยี่สิบบาท อีกทั้งน้ำมันหมูที่ได้จากการเจียวกากหมู ป้าจูก็จะขายค่ะ กิโลละ สี่สิบห้า บาทซึ่งจะมีแม่ค้าอาหารตามสั่งมาคอยซื้อกันทุกวัน และทุกวันนี้ก็มีลูกค้าแวะมาซื้อหน้าร้าน และก็โทรสั่งกันไม่ขาดสาย
ก็ต้องถามลูกค้าเนาะลูกค้าซื้อกันเยอะ <laughs> ลูกค้าซื้อเยอะ เราก็บอกเราจะบอกว่าเราอร่อยก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะต้องถามพวกคนกินคน มากันโอ้โห บางคนมาซื้อเช้าซื้อเย็นอย่างคนหนึ่งอ่ะ ซื้อเช้าซื้อเย็นอะไรเงี้ย พอกินแล้วยิ่งกินยิ่งมัน <laughs> ถ้าส่วนมากกินกันแบบนี้เยอะนะกินเล่นก็ยังไม่รู้เลยเท่าที่ขายไหวนะทำไหวก็ทำ ขายไปเรื่อยๆ
อร่อยหอม แล้วมันใหม่ด้วยอะค่ะ ก็ไม่ค่อยได้กินที่อื่นอะค่ะ โดยมากจะกินที่เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เอาไปกินเล่น อันนั้นก็เอาไปผัดพริก อร่อย <chuckles>
เขาอร่อยอะครับแล้วก็มันกรอบหอม มันอร่อยกว่าที่อื่นนะครับ
ส่วนมากพี่ซื้อไปกินเอาไปกิน
เอ่อเอาไปทานเล่นหรือเอาไปผัดพริกแกงครับ
สำหรับกากหมูนั้นสามารถนำไปดัดแปลงทำกับข้าวได้หลายอย่าง นอกจากกินเล่นแล้วก็ยังนำไปใส่ในก๋วยเตี๋ยวนำไปผัดพริกแกง ใส่กับพริกป่นน้ำปลามะนาวและคลุกข้าวสวยร้อนๆ กินกับน้ำพริกกะปิ นำไปจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ หรือนำไปเป็นวัตถุดิบทำกับข้าวได้อีกหลายๆอย่าง เรียกได้ว่าไม่ว่าจะนำกากหมูของป้าจูไปกินคู่กับอะไร ก็อร่อยไปหมดค่ะ
เจ็ดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น เนี่ยสี่แยกกวนอูนี่แหละสี่แยกถนนกวนอู ใกล้โรงพยาบาลใหม่ โรงพยาบาลท่าหลอม ใกล้ๆกันใกล้ๆกับ ธนาคารกรุงเทพดีกว่าเห็นป้ายถนัดเลย
กากหมูแค๊บหมูป้าจู อร่อยคุณภาพไร้น้ำมัน เคี้ยวมันจนหยุดไม่อยู่ รอให้คุณผู้ชมได้ไปลองชิมกันแล้ววันนี้ ถ้าหากต้องการสั่งล่วงหน้าก็โทรศัพท์มาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หก หก ห้า สี่ ศูนย์ สอง วุฒิภาคีสัตนโรจน์ถ่ายภาพ กัญญารัตน์ ปิ่นสากล ทีมข่าวมหาชัยเคเบิลทีวี รายงาน